มีคนถามผมบ่อยครับว่าคุณ Mongkol เป็นนักวางแผนการเงินเนี่ยเรียกตัวเองเป็นนักวางแผนการเงินเนี่ยคุณ Mongkol ขายประกันด้วยเหรอผมก็มักจะตอบเขากลับไปว่าผมขายครับแต่ผมขายประกันเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะผมขายประกันครับแต่ผมขายประกันเป็นเพราะว่าลูกค้าผมหรือผู้รับการวางแผนจำเป็นต้องมีประกันครับมีคำถามมากมายครับว่าไอ้ความจำเป็นต้องมีประกันเนี่ยมันต้องมีเท่าไหร่ล่ะอันนี้คือคำตอบนะครับที่วันนี้หลายๆครั้งหลายๆคราวในตลาดเองเนี่ยให้คำตอบไม่ได้ครับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายครับก็นำเสนอทุนประกันหรือการเสนอประกันเนี่ยที่ไม่ได้ตรงตามความต้องการหรือความจำเป็นวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับในมุมมองของนักวางแผนการเงินเนี่ยเขาวางแผนประกันชีวิตอย่างไรครับ เครื่องมือการเงินเรียกว่าประกันชีวิตเนี่ยเป็นเครื่องมือการเงินที่ผมว่าเป็นเครื่องมือการเงินที่มีคนเข้าใจผิดมากที่สุดนะครับตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นตัวหนึ่งทั้งคนซื้อคนขายครับเราก็สับสนเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วทุนประกันจริงๆที่เราควรมีเนี่ยหรือแบบประกันหรือประกันที่เราควรซื้อจริงๆคืออะไรแล้วควรมีเท่าไหร่นะครับคำถามสำคัญคือเรารู้ได้ยังไงครับว่าวันนี้เราควรมีทุนประกันชีวิตเท่าไหร่ หลายๆครั้งคนขายก็นำเสนอประกันชีวิตในแง่มุมของการเพียงแค่ลูกค้าสามารถที่จะเก็บเงินหรือซื้อประกันได้เท่าไหร่แล้วก็จัดทุนประกันมาคำถามครับรู้ได้ยังไงครับว่าทุนประกันแค่นี้เหมาะสมกับผมรู้ได้ยังไงครับทุนประกันแค่นี้จะช่วยเหลืออะไรผมได้ในวันที่จำเป็นถูกไหมครับ การมีประกันชีวิตเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับแต่การมีประกันชีวิตบางครั้งที่มีมากเกินไปเนี่ยมันก็เป็นเขาเรียกว่า over insurance นะครับก็ทำให้เกิดเป็นภาระในการชำระเบี้ยที่อาจจะเป็นภาระที่ใหญ่ในอนาคตนะครับแล้วก็ถ้ามีน้อยเกินไปถ้ามีเหตุจำเป็นที่คุณต้องใช้เนี่ยมันก็อาจจะไม่เพียงพออันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับหรือมีปัญหาเกิดขึ้นจริงๆในตลาดเยอะแยะเลยเรื่องนี้นะครับคราวนี้ปัญหาที่เราตลาดเท่าที่ผมพบมาเนี่ยนะครับที่เราเจอเรื่อยๆเนี่ยนะครับเราพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมักจะเกิดขึ้นจากบางอย่างเกิดจากคนขายครับบางทีคนขายไม่ได้ทำให้เห็นครับขนาดของความจำเป็นผมย้ำนะครับใช้คำว่าขนาดของความจำเป็น นะครับบางครั้งอาจจะบอกครับว่าคุณจำเป็นต้องมีทุนประกันแต่บางครั้งเราไม่ได้บอกขนาดของความจำเป็นครับว่าเอ๊ะขนาดของความจำเป็นที่คุณต้องมีทุนประกันแค่นี้เพราะอะไรทำไมคุณต้องซื้อประกันเท่านี้อันนี้อาจจะไม่ได้บอกนะครับหรือบางทีเนี่ยคุณก็เป็นปัญหาด้วยที่คนซื้อไม่ได้เข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของทุนประกันชีวิตครับเราซื้อประกันเนี่ยนะครับเราไม่ได้มองทุนประกันแต่เรามองเพียงแค่ซื้อประกัน นะครับก็มีแล้วนี่นะครับเราอาจจะบอกว่ามีแค่มีแล้วนี่คือการที่คุณมีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมครับแต่ความสำคัญกว่านั้นคือมีเหมาะสมไหมมีเพียงพอไหมนะครับหรือบางครั้งบางคราวก็ซื้อประกันโดยที่ไม่ตรงตามความต้องการ ทั้งคนซื้อคนขายนะครับบางทีเราซื้อประกันเนี่ยนะครับเรา เราไม่ได้ไปมองว่าเราจำเป็นต้องมีจริงๆเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่ามีลูกค้าคนหนึ่งครับไปธนาคารแล้วก็มีเงินกู้ใช่ไหมครับมีเงินกู้กับธนาคารธนาคารบอกขอให้ช่วยซื้อประกันหน่อยเป็นประกันสะสมทรัพย์เพราะว่าผลตอบแทนมันดีทุกท่านนึกดูสิครับดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยประมาณเป็น 10% นะครับแต่ผลตอบแทนกรมธรรม์มันดีมันสามารถช่วยอะไรกับดอกเบี้ยเงินกู้ตรงนั้นได้ครับมันจะดีกว่าดอกเบี้ยเงินกู้ที่ธนาคารรับไปได้ยังไงเห็นด้วยไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับซื้อประกันบางอย่างไม่ตรงตามความต้องการประกันมันมีหลายรูปแบบนะครับคำถามคือเรารู้ได้ยังไงแบบเนี้ยมันตรงตามความจำเป็นที่เราควรมี มันตรงตามความต้องการของเราอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งเหมือนกันหรือบางทีก็พบเยอะมากครับไม่ได้ซื้อหรือไม่ได้ขายประกันไปที่แก่นของมันครับ แก่นของการประกันคือการโอนย้ายความเสี่ยงประกันเป็นเครื่องมือที่ดีในการโอนย้ายความเสี่ยงนะครับหรือเน้นเรื่องของความคุ้มครองแต่บางครั้งเราซื้อประกันไปที่เปลือกครับเช่นต้องการเก็บออมเงินถามว่าใช่ไหมใช่ครับแต่มันคือเปลือกนะครับ เปลือกแก่นที่แท้จริงคือความคุ้มครองเราซื้อประกันเพราะว่ามันเป็นการลงทุนอันนี้ก็เปลือกเหมือนกันแล้วเปลือกมากๆเลยคือซื้อประกันเพราะต้องการลดหย่อนภาษีครับ ซึ่งเราซื้อไปที่ตรงที่มันไม่ได้เป็นแก่นแท้ของประกันหรือวัตถุประสงค์หรือเหตุผลที่แท้จริงที่ต้องมีประกันครับอันนี้เท่าที่ผมพบในตลาดมักจะเป็นแบบนี้นะครับวันนี้เรามาทำความเข้าใจกันตรงนี้ดีกว่าครับว่าเอ๊ะทุนประกันจริงๆที่เราควรซื้อประกันจริงๆที่เราควรมีจริงๆมันควรมีเท่าไหร่นะครับแล้วควรมีแบบใดดีนะครับผมมีวิธีคิดแบบนี้ครับ ถ้าคุณมองว่าประกันชีวิตเนี่ยมันคือเงินสดก้อนหนึ่ง เงินสดก้อนหนึ่งที่จะมอบกับใครคนใดคนหนึ่งในเวลาใดเวลาหนึ่งถ้าคุณมองว่าประกันชีวิตคือ asset หรือสินทรัพย์ ถ้ามองแบบนี้คำถามคือคุณอยากจะมีสินทรัพย์ก้อนนี้เท่าไหร่ล่ะ นะครับแล้วสินทรัพย์ก้อนนี้หรือเงินสดก้อนนี้เตรียมไว้เพื่ออะไรล่ะผมมีวิธีคิดนะครับสมการง่ายๆครับว่าทุนประกันชีวิตที่คนคนหนึ่งควรมีคือเท่ากับนะครับภาระ นะครับภาระรับผิดชอบที่คนคนหนึ่งต้องมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวหรือคนที่เขารัก นะครับหักด้วยทรัพย์สินที่สามารถแปลงเป็นเงินสดได้ง่ายหรือเอาง่ายๆครับ สมการนะครับทุนประกันที่ควรมีเท่ากับภาระที่รัฐต้องรับผิดชอบ ภาระที่คนคนหนึ่งต้องรับผิดชอบลบด้วยทรัพย์สินที่สามารถแปลงเป็นเงินสดได้ง่าย ทรัพย์สินที่แปลงเป็นเงินสดได้ง่ายก็หนีไม่พ้นครับทุนประกันเก่าที่มีนะครับหรือแม้แต่เรื่องเงินสดที่คุณมีกองทุนรวมที่คุณมีพอร์ตหุ้นที่คุณมีถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นปั๊บเราสามารถคนที่อยู่เบื้องหลังสามารถขายตรงเนี้ยขายสินทรัพย์ก้อนนี้หรือแปลงเงินสดนะครับแปลงสินทรัพย์ก้อนนี้เป็นเงินสดสามารถประทังชีวิตครอบครัวหรือดูแลค่าใช้จ่ายในครอบครัวต่อไปได้ดูแลภาระต่างๆที่มีต่อไปได้ความหมายคืออันนี้ครับไอ้บ้านหรือรถยนต์มันคงไม่ใช่นะครับมีอะไรเกิดขึ้นปั๊บต้องขายบ้านเนี่ยเพื่อให้ชีวิตอยู่รอดอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้คือทรัพย์สินเหมือนกันครับแต่เป็นทรัพย์สินที่แปลงเป็นเงินสดได้ไม่ง่ายนักนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุนประกันที่ควรมีเท่ากับภาระรับผิดชอบที่คนคนหนึ่งควรมีลบด้วยทรัพย์สินที่สามารถแปลงเป็นเงินสดได้ง่ายคราวนี้ก็มีคำถามสิครับว่าไอ้ภาระรับผิดชอบเนี่ยมันได้แก่อะไรบ้าง นะครับคร่าวๆนะครับภาระรับผิดชอบก็คือค่าใช้จ่ายนะครับที่ใช้ดูแลครอบครัวแหละครับค่ากินอยู่ค่าเช่าบ้านนะครับหรือค่าผ่อนบ้านก็ตามนะครับหรือค่ากินอยู่ต่างๆในครอบครัวทุกมื้อนะครับอาหารการกินค่าสาธารณูปโภคนะครับก็สิ่งเหล่านี้คือค่าใช้จ่ายในครอบครัวเฉพาะส่วนครอบครัวนะครับซึ่งก็แล้วแต่ละครับว่าคนนั้นรับผิดชอบใครบ้างถ้าเป็นคนมีครอบครัวก็ชัดเจนครับน่าจะเป็นภรรยาลูกหรืออาจจะเป็นพ่อแม่นะครับถ้าเป็นคนโสดเนี่ยนะครับก็เป็นภาระรับผิดชอบที่วันนี้นะครับอยากที่จะดูแลพ่อแม่ผมเข้าใจนะครับคนโสดบางคนอาจไม่ได้มีภาระเรื่องนี้แต่อยากให้มองคิดดีๆนะครับถ้าวันนี้คุณอยากเป็นไปได้เนี่ย คุณอยากดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าล่ะครับถ้าทำได้อยากทิ้งภาระหรือช่วยแบ่งเบาภาระครับอันนี้นะครับนี่คือค่าใช้จ่ายที่ดูแลครอบครัวหรือคนที่เรารักนี่คือข้อแรกนะครับในมองไปอนาคตด้วยนะครับข้อที่2นะครับสำหรับคนมีลูกเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของทุนการศึกษาบุตรไม่ว่าระดับมหาวิทยาลัยที่ต้องเตรียมหรือระดับนะครับระดับมัธยมก็ตามที่ต้องเตรียมไว้เงินก้อนนี้นะครับที่เราตั้งใจที่จะให้ลูกเป็นทุนการศึกษาเนี่ยอันนี้ก็เป็นภาระที่ต้องเตรียมไว้เหมือนกัน และอีกภาระหนึ่งครับภาระที่3ครับที่เป็นภาระที่ใหญ่มากก็คือภาระหนี้สินครับ คนคนหนึ่งหายตัวไปหรือเป็นอะไรไปพรุ่งนี้เช้าไม่ตื่นขึ้นมาไม่ควรทิ้งภาระให้กับคนเบื้องหลังถูกไหมครับภาระหนี้สินได้แก่พวกผ่อนบ้านผ่อนรถไม่ควรทิ้งหนี้ว่างั้นเถอะนะครับคนเบื้องหลังไม่ควรต้องมารับผิดชอบหนี้สินก้อนนี้หากผู้นำครอบครัวหรือคนที่ก่อนหนี้จากไปถูกไหมครับเนี่ยคิดคร่าวๆมีประมาณ3ข้อแบบนี้ครับก็คือค่าใช้จ่ายที่ดูแลครอบครัวหรือคนที่เรารักทุนการศึกษาของบุตรและก็ภาระหนี้สินทั้งหมด คราวนี้ก็มีคำถามสิครับว่าเอ๊ะไอตัวที่เป็นค่าใช้จ่ายดูแลครอบครัวเนี่ยเราจะเอาประมาณไหนดี ก็มีวิธีคิดแบบนี้ครับ หลักการของนักวางแผนการเงินมันมีวิธีคิดอยู่2วิธีครับวิธีแรกเรียกว่า non working spouse non working spouse หมายความว่ามีอะไรเกิดขึ้นคนที่อยู่เบื้องหลังหรือคู่สมรสเนี่ยไม่ต้องทำงานสามารถดำรงชีวิตครอบครัวต่อไปได้เหมือนเดิม หลักการคือหากผู้นำครอบครัวล้มลงเป็นอะไรไปต้องทิ้งเงินก้อนหนึ่งครับที่ครอบครัวยังคงดำรงสภาวะชีวิตนะครับยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิม ไปได้เรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับสามารถรักษานะครับมาตรฐานการครองชีพนะครับได้เหมือนเดิมไปจนกว่าลูกคนเล็กเรียนจบมหาวิทยาลัย ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าตอนนี้มีลูกอายุ2ขวบนะครับเด็กคนหนึ่งกว่าจะจบมหาวิทยาลัยคืออายุ22ถูกไหมครับนั่นหมายความว่า20ปีเนี่ยเป็น20ปีที่สำคัญครับเพราะว่าลูกยังทำมาหากินไม่ได้นะครับแล้วก็ภรรยาเองบางครั้งเป็นแม่บ้านเนี่ยหรือบางทียังมีรายได้ไม่เยอะมากนักเนี่ยนะครับ ภาระหลักก็อยู่ที่หัวหน้าครอบครัวหลักคิดคือสมมุติว่าค่าใช้จ่ายครอบครัวเนี่ยได้แก่ค่ากินอยู่นะครับภายในบ้านค่านะครับต่างๆจิปาถะสมมติผมเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันสมมติปีละ1ล้านบาทจริงๆอาจจะน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้นะครับผมคิดตัวเลขกลมๆ1ล้านบาท1ล้านบาทนี่คือจำนวนค่าใช้จ่ายต่อปี จำนวนปีที่ต้องรับผิดชอบครอบครัวคือนะครับกว่าเด็กเรียนจบคือ 20 ปีถูกไหมครับ คิดง่ายๆตรงๆเลยครับ ก็เอา 20 นะครับนะหรือเอา 1 ล้านคูณด้วย 20 คือต้องมีเงิน 20 ล้านบาทวันนี้ครับ หมายความว่าถ้าผู้นำครอบครัวคนหนึ่งหายตัวไป เขาต้องทิ้งเงินไว้ 20 ล้านบาท วันนี้เพื่อให้ครอบครัวยังคงรักษา มาตรฐานการครองชีพ รักษาไลฟ์สไตล์เหมือนเดิมไปเรื่อยๆ จนลูกเนี่ยเรียนจบมหาวิทยาลัยดูแลตัวเองได้แล้วนี่อันนี้คิดแบบคร่าวๆนะครับ ถ้าคิดแบบนักวางแผนการเงินอาจต้องคำนึงถึงเรื่องเงินเฟ้อด้วย เพราะว่า 1 ล้านปีนี้กับ 1 ล้านปีหน้า หรืออีก 5 ปีข้างหน้า 10 ปีข้างหน้า มันต้องใช้เงินจำนวนมากขึ้น เพราะข้าวของมันแพงขึ้น ต้องเอาเรื่องนี้มาคำนวณด้วย แต่วันนี้ผมพูดแบบคร่าวๆก่อนนะครับ เอาเพียงแค่แบบนี้นะครับ สมมติ 1 ล้านคูณด้วย20 ต้องมี 20 ล้าน โอ้โห บางทีก็ตกใจต้องมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ ถ้าคุณต้องการใช้วิธีการนี้คุณสบายใจได้ครับว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นคนที่เรารักสามารถอยู่ได้อย่างดีนะครับ อยู่ได้เหมือนเดิม อยู่ได้อย่างดีเหมือนเดิมแน่ๆ วิธีที่2ครับสำหรับวิธีการที่ง่ายขึ้นครับ เราเรียกว่า easy method easy method เนี่ยเป็นวิธีชื่อไปบอกแล้วคือวิธีง่ายๆ หลักคิดตรงนี้มันมาจากบทวิจัยครับว่าหากผู้นำครอบครัวล้มลงเป็นอะไรไปเนี่ย คนที่อยู่เบื้องหลังต้องใช้เวลากี่ปีในการฟื้นตัว โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาในการปรับตัว หรือเวลาในการฟื้นตัวประมาณ 7 ปีครับ ก็มีสูตรมาคำนวณว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าวิธีแบบนี้ง่ายๆ คุณคำนวณว่าคุณต้องทิ้งเงินไว้เท่าไหร่ ก็ใช้วิธีการนี้คือ 70% 7 ปี จำตัวเลขดีๆนะครับ 70% 7 ปี หมายความว่า 70% ของอะไรครับ 70% ของรายได้ครับ ที่ผู้นำครอบครัวคนนี้เคยหาได้ คูณด้วย 7 ปี ยกตัวอย่างเช่น ผู้นำครอบครัวคนนี้มีรายได้หาเงินเข้าบ้านเนี่ยนะครับ หาเงินได้ต่อปีปีละ 1 ล้านบาทเหมือนเดิมแล้วกันตัวเลขกลมๆนะครับ 70% ของ 1 ล้านคือ 700,000 บาท นะครับ 700,000 บาทคือเงินดูแลครอบครัว คิดคร่าวๆแบบนี้ คูณด้วย 7 ครับ หมายความว่า 700,000 คูณด้วย 7 คือต้องมี4ล้าน9แสนบาทครับ หมายความว่าถ้าคนคนนี้หายตัวไป เงิน4ล้าน9แสนบาทเนี่ยจะเป็นเงินที่ครอบครัวเนี่ย เอาไปใช้ได้นะครับ มีเวลาในการปรับเนื้อปรับตัว มีเวลาในการประทังชีวิตไปได้อย่างน้อย 7 ปีครับ โดยไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกับเดิม ใกล้เคียงกับเดิมนะครับ 70% 7 ปี นี่คือวิธีที่ 2 ครับ วิธีการที่ผมพูดมาถึงเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าแผนคุ้มครองรายได้ครอบครัว หรือ Family Income Protection ครับ โอเคนะครับ ทุนประกันคำนวณแบบนี้ เอาละโอ้โห ถ้ายีคำนวณแล้วทุนต้องมี 20 ล้าน ทุนต้องมี4ล้าน9ซื้อทุนประกันแค่นี้เลยเหรอ ไม่ใช่ครับจำสมการเดิมได้ไหมครับ สมการเดิมที่ผมบอกแล้ว ภาระที่รับผิดชอบลบด้วยทรัพย์สินที่สามารถแปลงเป็นเงินสด ถ้าภาระรับผิดชอบตรงนี้เฮ้ยมีหนี้สินอีกคุณเอาหนี้สินมาบวกนะหนี้สินสมมติมีหนี้ผ่อนบ้านบ้านยังคงค้างอยู่อีก5ล้านบาทนะคุณเอา5ล้านมาด้วย เช่นเมื่อกี้นี้คุ้มครองรายได้ครอบครัว4ล้าน9บวก5ล้านคุณต้องมีประมาณ9ล้าน9นะครับถ้าเป็น20ล้านต้องเอาหนี้บ้านอีก5ล้านมาบวกเป็น25ล้าน นะครับก็นี่คือหรือจะมีทุนการศึกษาลูกที่คุณกะจะเตรียมให้กับลูกเนี่ยก็ต้องมาบวกเข้าไปอีกนะแต่ไม่ใช่ต้องซื้อทุนประกันตามนั้นทั้งหมดครับคุณต้องมาลบจากสิ่งที่เราเตรียมไว้แล้วคือทรัพย์สินที่แปลงเป็นเงินสดเช่นเรามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่แล้วเรามี RMF ที่เราซื้อเรามีนะครับตัว SSF ที่เราซื้อเรามีเงินฝากธนาคารเรามีทุนประกันเก่าอยู่แล้วนะครับทรัพย์สินพวกนี้ครับที่แปลงเป็นเงินสดได้ง่ายก็เอามาลบจากตัวเลขเมื่อกี้นี้มันก็จะเห็นส่วนต่างยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าภาระรับผิดชอบ เป็นกรณีแรกคือ20ล้านแต่คุณมีเงินสดมีกองทุนมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมีจิปาถะเหล่านี้ที่คุณแปลงเป็นเงินสดได้ง่ายเนี่ยอยู่ประมาณสัก7ล้าน นะครับคุณก็เอา20ลบ7ก็ขาดส่วนต่างอยู่13ล้านที่ต้องเตรียมเพิ่มนะครับหรือกรณีที่2ความคุ้มครองรายได้ครอบครัวมี4ล้าน9มีหนี้อีก5ล้านกลายเป็น9ล้าน9ตีว่าตรงกลมๆคือ10ล้าน คุณรวมทุกอย่างแล้วคุณมีอยู่7ล้านก็10ลบ7ก็ขาดอยู่3ล้านนี่คือแกปหรือส่วนต่างที่คุณต้องเติมครับแล้วคุณต้องเติมด้วยอะไรล่ะ กว่าคุณจะหาเงินกว่าคนคนหนึ่งจะหาเงินมาเติมปิดช่องว่างตรงนี้ต้องใช้เวลาถูกไหมครับแต่ด้วยความมหัศจรรย์ของเครื่องมือการเงินเรียกว่าประกันชีวิตครับคุณอาจจะใช้เงินเพียงก้อนเล็กๆครับเป็นเบี้ยประกันครับคุณสามารถเสกเงินก้อนนี้ก้อนใหญ่ให้ความมั่นคงให้ความมั่นใจกับครอบครัวได้ทันทีเพราะประกันชีวิตคือการสร้างสินทรัพย์เงินสดก้อนใหญ่โดยใช้เงินก้อนเล็กๆครับเห็นได้ยังครับความจำเป็นที่ทำไมต้องมีทุนประกันและต้องมีทุนประกันเท่าไหร่ คราวนี้ก็มีคำถามกลับเข้ามาครับว่า ประกันมีหลายแบบคุณ Mongkol จะเลือกแบบไหนดีผมสรุปแบบนี้ครับเดี๋ยวตามภาพนะครับตรงนี้ขึ้นมาประกันเนี่ยนะครับภาพใหญ่ๆแล้วกันมันมีอยู่4หมวดใหญ่ๆนะครับ โดยที่ผมจะเล่าให้คุณเห็นนะครับตามความที่แตกต่างกันมาดูอันแรกก่อนครับประกันแบบกำหนดระยะเวลาประกันแบบกำหนดระยะเวลาคิดง่ายๆก็คือเรียกว่าแบบเทอมครับแบบเหมือนการจ่ายประกันปีต่อปีแหละอาจจะมีเทอม10ปีเทอม20ปีนะครับวัตถุประสงค์คือเน้นความคุ้มครองชีวิตล้วนๆเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือแบบกำหนดระยะเวลาแบบที่2ครับแบบตลอดชีพ แบบตลอดชีพเนี่ยก็มีมูลค่ากรมธรรม์ครับเน้นความคุ้มครองเหมือนกันนะครับแล้วก็แบบประกันตลอดชีพบางแบบนะหยุดส่งปั๊บทิ้งไว้เป็นมรดกให้กับครอบครัวได้ตลอดชีวิตนะครับแบบที่3ที่เราคุ้นเคยคือแบบสะสมทรัพย์ครับนะครับวัตถุประสงค์เนี่ยมันก็จะได้2ตัวอย่างคือได้ความคุ้มครองบวกได้การเก็บออมเงิน นะครับแบบที่ 4 คือแบบกรมธรรม์ควบการลงทุนหรือ Unit Link ก็ได้ความคุ้มครองบวกด้วยการลงทุน เห็นไหมครับไอตัวบวกเนี่ยคือตัวเสริม แต่ตัวหลักทั้ง 4 ตัวเหมือนกันคือความคุ้มครอง คราวนี้ผมมาเจาะให้เราดูนะครับแบบกำหนดระยะเวลาก่อนแบบเทอม นอกจากให้ความคุ้มครองชีวิตนะครับ ข้อดีของเขาคือเบี้ยประกันเนี่ยต่อทุนประกันมันต่ำมาก เป็นแบบประกันที่เบี้ยถูกที่สุดแล้วครับอันนี้นะครับ แล้วก็จ่ายผลประโยชน์กรณีไหน กรณีที่ผู้เอาประกันเสียชีวิตนะมูลค่ากรมธรรม์หมายความว่าถ้าคุณหยุดส่งไปก่อนหรือนะครับหรือปิดบัญชีได้เงินคืนไหมไม่มีนะครับมูลค่ากรมธรรม์ไม่มี เงินคืนระหว่างทางก็ไม่มีเหมือนกัน นี่คือแบบแรกแบบกำหนดระยะเวลา แบบที่ 2 คือแบบตลอดชีพเมื่อกี้นี้นะครับบอกแล้วแบบตลอดชีพเนี่ยอาจจะปล่อยทิ้งเป็นมรดกก็ได้ เบี้ยก็อาจจะสูงกว่าแบบกำหนดแบบเทอมเล็กน้อยนะครับ ความคุ้มครองตรงนี้เนี่ยมีเรื่องแรกคือเบี้ยประกันก็ยังต่ำอยู่นะครับ แล้วก็การจ่ายผลประโยชน์เนี่ยก็จ่ายกรณีที่เสียชีวิต หรืออยู่ไปจนถึงอายุ 99 ก็คืนให้ตามทุนประกันนะครับ แล้วก็มีมูลค่ากรมธรรม์ครับ ปิดบัญชีเวนคืนอาจจะได้เงินคืนบางส่วนนะครับ แล้วก็เงินคืนระหว่างทางมีไหมไม่มีครับ อันนี้เน้นเรื่องของความคุ้มครองตลอดชีพ อย่างที่ 3 คือแบบสะสมทรัพย์ นอกจากได้ความคุ้มครองได้การเก็บออมเงินแล้วเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเบี้ยมันจึงต้องสูงไง เพราะเบี้ยที่คุณจ่ายไปส่วนหนึ่งเป็นความคุ้มครอง อีกส่วนหนึ่งเป็นการเก็บออมนะครับ โดยที่เราจะได้ผลประโยชน์นะครับ ก็คืออะไรบ้างกรณีเสียชีวิต หรือเงินคืนตามเงื่อนไขตามสัญญานะครับ มีมูลค่ากรมธรรม์ที่ค่อนข้างสูงครับ เพราะเงินที่เหลือตรงนั้นนะเขาเอาไปลงทุนนะครับ ประกันสะสมทรัพย์ก็ลงทุนในพวกสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำเช่นพันธบัตรหรือตราสารหนี้นะครับ แล้วก็มีเงินคืนระหว่างทางตามเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้ แบบที่ 4 คือกรมธรรม์ควบการลงทุนมีความคุ้มครองเหมือนกัน แต่เงินส่วนที่เหลือที่คุณจ่ายเบี้ยประกันไป นอกจากความคุ้มครองแล้วที่เหลือก็เอาไปลงทุนในกองทุนรวม ก็ เบี้ยประกันก็ปานกลางแล้วกันนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกทุนประกันขนาดไหนนะครับ ก็การจ่ายผลประโยชน์เนี่ยนะครับ ก็เสียชีวิตเนี่ยนะครับกรณีเสียชีวิตหรือหมดความจำเป็นปิดบัญชี ก็กลับมาดูมูลค่ารับซื้อคืนหน่วยลงทุนว่าขณะนั้นมีเท่าไหร่นะครับ ก็คืนตามนั้นนะครับ เพราะมูลค่ากรมธรรม์ขึ้นอยู่กับมูลค่ารับซื้อคืนหน่วยลงทุน หรือมูลค่าพอร์ตลงทุนนะครับ แล้วก็เงินคืนระหว่างทางอันนี้ไม่ได้มีกำหนดหรอกครับ คุณจะถอนนะครับระหว่างทางเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะมันเงินของเราที่อยู่ในพอร์ตถูกไหมครับ อันนี้คือข้อแตกต่าง เพราะฉะนั้น เอ๊ะ จะซื้อแบบประกันแบบไหน มันก็อยู่ที่เรามีงบประมาณขนาดไหนครับ เพราะทั้ง 4 อย่างให้ตัวหลักเหมือนกันคือความคุ้มครองที่ผมบอกไปแล้ว ถ้าวันนี้คุณอยากได้เรื่องของการเก็บออมเงินด้วย คุณก็ซื้อแบบสะสมทรัพย์ แต่คุณบอกว่าสะสมทรัพย์ผลตอบแทนมันน้อย คุณอยากเก็บออมระยะยาว คุณเชื่อในการลงทุนระยะยาว แล้วคุณรับความเสี่ยงได้ คุณก็ซื้อแบบกรมธรรม์ควบการลงทุนหรือ Unit Link ได้ความคุ้มครองชีวิตด้วย แล้วก็ได้เรื่องของการลงทุนเก็บออมระยะยาวด้วย ได้ความยืดหยุ่นด้วย แต่เกิดเงินน้อยมากเลย แต่ต้องความคุ้มครอง คุณก็ซื้อประกันแบบชั่วระยะเวลาหรือแบบเทอมสิครับ ปีต่อปีไปก่อนนะครับ อันนี้แล้วแต่วัตถุประสงค์ หรือคุณต้องการ นะอยากสร้างมรดกนะครับถ้าความคุ้มครองช่วงแรกหมดความจำเป็นแล้วแต่ก็อยากทิ้งมรดกให้กับลูกด้วยหรือคนเบื้องหลังด้วยก็ซื้อประกันแบบตลอดชีพเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับจะซื้อประกันแบบไหน 1 ถามตัวเองก่อนมีวัตถุประสงค์อะไร นะครับ2นะครับความจำเป็นต้องมีทุนประกันจริงๆคือเท่าไหร่ และข้อที่3ครับมาดูครับว่าคุณสามารถชำระเบี้ยแต่ละปีหรือแต่ละงวดได้เท่าไหร่ครับที่คุณไม่อึดอัดเกินไปไม่ลำบากเกินไปนี่คือวิธีคิดนะครับคราวนี้ในมุมมองสรุปนิดนึงครับในมุมมองของนักวางแผนการเงินครับ นะครับนักวางแผนการเงินเนี่ยมองว่าประกันชีวิตคือสินทรัพย์เงินสดครับ สินทรัพย์เงินสดที่คุณจะมอบให้กับคนที่คุณรัก เป็นสินทรัพย์เงินสดที่สร้างง่ายที่สุดสะดวกที่สุดและใช้เงินน้อยที่สุดครับ คุณสามารถมีสินทรัพย์ก้อนนี้เดี๋ยวนี้ทันทีคุณไม่ต้องรอเก็บออมเงินใช้เวลาเป็น10 ปีเงินถึงจะโตเท่าที่คุณต้องการแต่ประกันชีวิตคุณสามารถเสกเงินก้อนนี้ให้กับครอบครัวหรือคนที่คุณรักทันทีแล้วคุณไม่ต้องหาเงินก้อนใหญ่ครับแต่ใช้เงินก้อนเล็กๆเพื่อซื้อเงินก้อนใหญ่เงินก้อนเล็กๆอาจจะเพียงแค่ 1% ของทุนประกันหรือ 2% 3% ของทุนประกันคุณสามารถเสกเงินก้อนนี้โดยใช้เงินก้อนเล็กๆได้นี่คือในแง่มุมของนักวางแผนการเงิน อีกมุมหนึ่งของนักวางแผนการเงินก็มองประกันชีวิตในฐานะประกันชีวิตคือ asset หรือสินทรัพย์เหมือนเดิมครับที่จะมอบกับใครคนใดคนหนึ่งในเวลาใดเวลาหนึ่ง อีกมุมหนึ่งครับนะครับในแง่มุมของนักวางแผนการเงินก็มองว่า ประกันชีวิตเนี่ยมันคือ leverage ทางการเงินครับ leverage คือตัวเขาเรียกว่าตัวที่ทำให้ ทดกำลังแล้วกันนะครับตัวทุ่นแรงนะครับ leverage ทางการเงินคุณใช้เงินก้อนเล็กเพื่อซื้อเงินก้อนใหญ่เป็นสินทรัพย์ที่เรียกว่า popcorn asset นะครับ popcorn asset เคยเห็นไหมครับเมล็ดข้าวโพดครับพอมันโดนความร้อนมันพองมันฟู เหมือนกันครับเบี้ยประกันก้อนเล็กๆที่เราส่งแต่มีเหตุเพศภัยขึ้นมันพองมันฟูกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ให้กับครอบครัวหรือคนที่เรารักมันคือ popcorn asset ครับ เอาละครับนี่คือในแง่มุมของนักวางแผนการเงินนะครับแต่ถ้ามุมมองต่อคนนะครับเป็นเรื่องของแบบความรู้สึกแล้วกันมุมมองของเรื่องความรู้สึกเนี่ยในแง่มุมของคนที่มีความรักต่อคนที่เขารักนะครับ มองว่าประกันชีวิตคืออะไรประกันชีวิตคือสัญญาครับสัญญาแห่งความรัก ที่จะแสดงออกความรักที่ไม่เพียงแต่บอกว่าจะรักคนที่เขารัก ตราบเท่าชีวิตของคนคนนั้น นะครับแต่จะเป็นการแสดงออกถึงความรักความห่วงใยตลอดไปตลอดชีวิตของคนที่เรารักครับ ผมถามพวกเราดีนะครับถ้าวันนี้คุณมีคุณพ่อคุณแม่ คุณถามจริงๆนะคุณอยากดูแลคุณพ่อคุณแม่ไปตราบชีวิตของคุณ หรืออยากดูแลคุณพ่อคุณแม่ไปตราบชีวิตของท่านครับ ถ้าวันนี้คุณมีลูกหรือมีครอบครัวคุณอยากดูแลครอบครัวคุณอยู่อยากดูแลลูกของคุณอยากแสดงความรักความห่วงใยลูกของคุณ ไปแค่ตราบชีวิตของคุณ หรืออยากดูแลเขาไปตราบชีวิตของเขาครับ ประกันชีวิตคือเครื่องมือนะครับที่แสดงความรักความห่วงใยให้กับคนอีกคนหนึ่งตลอดกาลครับ วันนี้เราเห็นใช่ไหมครับ เป็นนิยมมากขึ้นเยอะจริงๆครับ มีคู่บ่าวสาวหลายๆคนครับใช้ทุนประกันเยอะๆทุนประกันสูงๆเป็นสินสอดนะครับในวันแต่งงานครับเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงว่าผมจะรักคุณไปตราบชีวิตของคุณ ไม่ใช่แค่ตราบชีวิตของผมครับ ทุกท่านครับ ประกันชีวิตเป็นเครื่องมือการเงินที่ถูกสร้างมาไม่ได้เป็นเพราะใครบางคนต้องจากไปครับ แต่ประกันชีวิตถูกสร้างมา เพื่อที่จะทำให้ใครบางคนที่เขารัก ยังคงต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป ปรับมุมมองใหม่นะครับ ปรับวิธีคิดอยากให้คุณดูคลิปนี้ดีๆ นักวางแผนการเงิน หรือตัวแทนประกันชีวิตก็ตาม ต่อไปนี้ไป ถ้าคุณเอาวิธีการทำงานแบบนี้ วิธีคิดแบบนี้ คุณจะสร้างคุณค่าและสร้างประโยชน์อย่างแท้จริง ให้กับลูกค้าของคุณครับ และนี่คือคุณค่าของการประกัน และการวางแผนประกันในแง่มุมของนักวางแผนการเงินครับ ฝากกดไลค์ฝากติดตามนะครับ Financial Times by Mongkol ความรู้ดีๆเรื่องการเงินนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
Financial Times by Mongkol.